ครับข้างหน้า ก็จะมีอาหารหลากหลายนะครับอันนี้ก็จะมีไอศครีมนะครับไอศครีมไอติม อันนี้ก็จะเป็นโซนของหวานนะครับโซนของหวานแล้วก็ เราจะเดินไปเรื่อยๆอาหารก็ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับพวกกุ้งพวก อะไรก็ยังไม่ลงนะครับอาหารทะเลยังไม่ลง ก็จะเป็นของทอดเป็นไก่ทอดนะครับเป็น ก็จะเป็นโซนน้ำจิ้มนะครับโซนน้ำจิ้ม ด้านโน้นนะครับ อ๋ออันนี้เนื้อนะครับโซนเนื้อเลย มีเนื้ออยู่นะครับ ก็จะเป็นอะไรเอ่ย เป็นหอย เป็นหอยเป็นปูเป็นกุ้งนะครับ เป็นปลาหมึก ปลาหมึกนะครับวันนี้ก็เป็นอะไรเนาะ ของยังลงไม่เยอะนะครับลงไม่เยอะเท่าไหร่ก็เดี๋ยวผมเดินหลบอันนี้ก่อนเดินหลบไอ เสียงเพลงก่อนนะครับวันนี้ก็จะเป็นโซนย่าง เดี๋ยวสักครู่ก็จะมาซอยมาหั่นนี่เลยนะครับโซนย่าง ก็จะเป็นน้ำนะครับ แล้วมันจะมีบ่อกุ้งอยู่ตรงนี้อยู่ เราเดินมาดูว่ามันมีกุ้งไหมวันนี้นะครับ นะครับเป็นน้ำนะครับ ก็จะเป็น ปูนะครับ เรามาดูซิว่าเราจะได้กุ้งไหมนะครับ จับสดๆเลยนะครับ นี่โอ้โหพี่น้องนี่ ครับ นี่ นะครับพี่น้องโอ้ย กุ้งสดๆนะครับ นี่เลยครับมา เป็นดุงเดงดุงเดงเลยนะครับนี่ แล้วก็จะ ไอ้นี่นะครับ เอานี่คลุมไปก่อนนะครับเอานี่คลุมไปก่อน โอ้ไม่ได้ถือไปอย่างนี้แหละนะครับ สดๆเลยนะครับ สดๆเลย นี่นะครับ แล้วก็จะเดินไปที่โต๊ะเรานะครับ โอ้ โอ้ผักมาเนี่ยเกี่ยวของสดอ่ะ นี่ตอนนี้คนยังไม่เยอะพี่น้องคนน้อยๆนะครับนี่ สุดยอด